ห้า เทคนิคทำคลิปวิดีโอให้น่าสนใจสำหรับแม่ค้าออนไลน์มือใหม่ค่ะ พี่หมูมีคำถามจากน้องๆบ่อยมากว่าเริ่มต้นเป็นแม่ค้าออนไลน์มือใหม่เนี่ยยังไม่มีงบลงทุนสำหรับไฟโดนัทสำหรับ กล้องอันใหญ่หรือสำหรับอะไรหลายอย่างค่ะ พี่หมูจะบอกง่ายๆแบบนี้นะคะสำหรับใครที่เป็นแม่ค้าออนไลน์มือใหม่ค่ะ ถ้าวันนี้คุณเริ่มต้นจากที่จะอัดคลิปวิดีโอแนะนำตัวเอง สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์หรือทำสินค้าค่ะ ให้นึกก่อนว่าถ้าคุณเป็นลูกค้า คุณอยากได้คลิปแบบไหนที่คุณชอบ เช่น แสงสว่างต้องพอนะ แม่ค้ามีความสะอาดสวยงามสดใสนะ น้ำเสียงต้องชัดและเป็นกันเองนะ เนื้อหาสาระต้องฟังง่ายเข้าใจง่ายนะ เพราะฉะนั้นถ้า สามสี่ ข้อนี้เนี่ยมันเป็นคำตอบง่ายๆใน ห้า ข้อหลักนี้ค่ะ ที่คุณจะต้องเช็คก่อนอัดคลิปวิดีโอ ข้อแรกนะคะ แสงสว่างต้องพอค่ะ คุณไม่มีไฟโดนัทไม่เป็นไรค่ะ แสงสว่างในบ้านไม่พอไม่เป็นไรค่ะ คุณอัดนอกบ้านได้ เลือกเวลาที่แสงสว่างดีๆ แสงเข้าดีๆ แล้วก็อัดตอนนั้นค่ะ เรื่องที่สองนะคะ เตรียมตัวเองให้พร้อมในเรื่องของบุคลิกภาพภายนอกค่ะ เสื้อผ้าหน้าผมคุณอยากจะให้ลูกค้าเจอคุณในสภาพแบบไหน คุณเตรียมให้พร้อมเลยค่ะ เรื่องที่สามสำคัญด้วยนะคะ โทรศัพท์หลายเครื่องค่ะ ถ้าไม่ใช้ไมโครโฟนอัดคลิป เสียงจะเบามาก คุณเทสก่อนค่ะว่าโทรศัพท์ของคุณถ้าไม่ใช้ไมโครโฟนเนี่ยเสียงได้ไหม ถ้าไม่ได้ลงทุนไมโครโฟนนิดหนึ่งค่ะ ไม่กี่บาทนะคะ เรื่องที่สี่ค่ะ เนื้อหาสาระที่คุณจะพูด สั้นกระชับนะคะ เข้าใจง่าย ไม่ต้องเรียงมาเป็น สิบ ข้อ ยี่สิบ ข้อแล้วอ่านจนงง ไม่ต้องค่ะ เนื้อหาสาระพอประมาณ เรื่องราวที่ห้าค่ะ คือทักษะของการสื่อสาร คุณพูดแบบสบตาลูกค้าไหม คุณยิ้มนิดหน่อยไหม คุณสื่อสารภาษากายด้วยไหม หรือคุณนั่งแข็งทื่อ ถ้าคุณทื่อแล้วคุณอ่าน แน่นอนค่ะ คลิปนั้นไม่เป็นที่น่าสนใจค่ะ ทำคลิปให้น่าสนใจเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยเจอคลิปคุณครั้งแรกแล้วติดใจคุณค่ะ ถ้าคุณทำแบบนั้นได้ ลูกค้าจะมาหาคุณแน่นอนค่ะ ใครทำแบบนี้ได้พิมพ์ว่าทำได้มาให้พี่หมูหน่อยค่ะ พี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์ สวัสดีค่ะ